เฮ้ย ไปใส่มาโบเป็นอาทิตย์ กลับมาจำทางเขาบ้านได้บ่ว่าบักห่านี่แหม งืดหลาย
อีเท้า อีเท้าเอ้ย เขาเงียบแต่วะ คือสิบ่อยู่บ้านบ่ไอ้ง่ายเฒ่าไปใส่วะ เออ โอ้ยเฒ่า ไปอยู่ใส่วะก็เงียบแต่วะ บ่อยู่บ้านเปิดประตูไว้ทั่วมึงบ่มาเบิ่งลูกเบิ่งผัวได้บ่ อีเฒ่าโอ้
โอ้ยจักจมอีหยังดอก กลับมาก็มีแต่จมแต่จมโอ้ยเนาะ
โอ้ อิหยังวะ กูผิดแบบนี้กูผิด หูยังสิกูว่ากลับบ้านดอกบอกซื่อๆ มาบ้านแทนที่สิมาสนใจเสิร์ฟน้องเสิร์ฟน้ำหนีกูบ้านนี่ เออตามสบายมึงโดดอีเท้า อ๋อ ป๊าด อีเท้า ไปเฮ็ดหยังมานี่เออ ป๊าดหน้าคืองามแต่ว่าอีลาสิไปไสนี่สิไปไสตัวสิไปไสอายมาเนี่ยคือบ่สนใจฮะสวยอะไรยิงบ่ สิไปไส
ไปใส่กับเรื่องของข่อยตัว
เอ้า บ่เบาแนวนี้วะ อุ้ย ป๊าด โอ้ my god สวยอะไรยิง บ่สนใจกูอีหลีว่ะ โอ้
แอล แอล แล้วละบอ
แล้ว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 
เดี๋ยวสูสิไปไสกัน
อ้าว
สิไปไสกัน
มื้อนี้มีรถแห่สินัดกันไปเที่ยว
เธอสิไปไสนี่ ฮะไม่อยู่บ้านบ่
เอาก็ไปเที่ยวไปเลาะตัวนอเฝ้าเฮียนเด้อมึงอ่ะ
โอ้ยใช่ฉันเฝ้าบ้านฉันไปน้ำตัวบัดเนี่ย ไปน้ำอะไรบอก
โอ้ยจะสิไปเฮ็ดหยังเฝ้าบ้านนี่ล่ะมึงอ่ะ
ยังวะ โอ้ ให้กูเฝ้าบ้าน ไปโลดสูไปกันโลด
เร็วเร็วเร็ว
ไปเบิ่งกันนะอีหยังนี่มันมีเคล็ดลับหยังดีวะ หน้ามันคือขาวใสเถอะวะ อยากสิรู้คือกัน มีหยังดีวะ เบิ่งกันนะ อันนี้บ่เคยเห็นกล่องอีหยังวะ บ่เคยเห็นวะ เออบ่เคยเห็นอีหลีนี่ มันเอามาแต่ไสวะ มันอ่านว่าจังใดวะ ANONA อะโนนา อะโนนา กูว่าไอ้โตนี่อีหลี ไอ้เราใส่แล้วหน้าเราดีขึ้น <laughs> หูละบาดนี่ งามละยิง งามละยิง กูสิลักใส่แล้วเบิ่งกูสิเอาไปก่อนนะ